ผ้าไหมทอยกดอก เป็นลายสับปะรดหรือลายถุงทองนะครับ สีออกชมพู่มะเหมี่ยวเป็นดอกชมพู่มะเหมี่ยวสีชมพูอมม่วงหรือม่วงอมชมพูนั่นแหละครับ แต่หวานสีหวานนะครับหมายเลข A หนึ่งสองสี่ ราคา สามพันแปดร้อย บาทลดพิเศษล้างสต็อกนะครับลดพิเศษล้างสต็อก เหลือ สามพันสามร้อย บาทพร้อมส่ง อี เอ็ม เอส ครับสีชมพู แต่ผ้าพื้นไม่มีคุณลูกค้าต้องเอาไปหาเอาเอง ถามว่าทำไมไม่มีผ้าพื้น ช่วงหนึ่งที่มีการทอผ้าไม่ต้องการผ้าพื้นนะครับเขาไปหาเองก็เลยตกค้างสต็อกอยู่ไม่กี่ไม่กี่ผืนหรอกครับหมดแล้วก็หมดกันแต่นอกนั้นก็เป็นผ้าที่เป็นชุดก็จะราคาแพงกว่า อีกหลายบาททีเดียวก็ผืนนี้ สามพันแปดร้อย ลดเหลือ สามพันห้าร้อย พร้อมส่ง อี เอ็ม เอส ครับสนอกสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับตามช่องทางที่ให้ไว้ในภาพนิ่งต้องการผ้าแบบไหนชนิดใดติดต่อได้ครับติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับการติดต่อผ้าไหม ติดต่อเข้ามาครับดูสิครับว่าจะมีผ้าอะไรที่คุณชอบใจได้บ้างสนอกสนใจติดต่อติดตามได้ตามหมายเลขช่องทางที่ให้ไว้ในภาพนิ่งขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ